สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
โอ้ย
วันนี้ <laughs> โอ้วันนี้ป๋าโอ้วันนี้ป๋ามาเจอ
เออได้เพื่อนแล้ว
ป๋าป๋าสุนพันร้าน ป๋าสุนพันร้านนี่ไม่เจอนานโอ้
เน่เน่เน่ ทำไมทำไมทำไมมาเดินสไตล์ผมใหม่แบบเนี้ยผมลิขสิทธิ์เด้อ
ย อ๋อ อดีตอดีตเคยแรงอดีตเคยแรง
แรงโอ้ยนี่รถปาชาติหรอ
อ๋อ
มาใหม่นะ
ยืมเข้ามา
เอา
อ่ะ
เกาเจอเกาหน่อยไหมไง
นี่ระบายความร้อนด้วยน้ำบ่
ครับครับ โอ้มาเจอ มา
มามาจากทางไหนนี่
บุรีรัมย์ซื้อไปซื้อน้ำมันเครื่องมา ซื้อมันเครื่องมาใส่เล็กพริกขี้หนูเนาะ ซื้อกรอง
ซื้อมาใส่กงซัว
อ่าซื้อกรอง komatsu ไปเปิดได้อยู่ตรงนั้นอ่ะเต็มเลย อ่า
ก็เลยผ่านมาพอดีเจอเลยนี่
อ่ะ
ดีพอดีด้วย
มาเจอ
ช็อตเด็ด
ถือว่าช็อตเด็ดนะครับนะ เอฟ เอ็ม สาม เอช เปล่า สาม เอช หรือ สาม เอ็ม นะ
ตามตามเอ็มเลยใช่ไหม
อ่าน่าจะ สาม เอช ตัวนี้ ร้อยเก้าห้า
ครับ
ฟัม
อยู่กับผมว่าชาติเจริญทรัพย์
โอ้
เออกินผู้ว่าแกเด้อ
คลิปนี้ก็สายหาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามาดูนี่มีอยู่สี่ช่องนะพี่น้องตรงนี้นี่นี่พี่ตะเรา
เมื่อเช้าไม่ไม่มา
พี่ตะนะครับ
เมื่อเช้าลงลงน้ำลงเสมอนู่นเลย้
โอ ยอยู่ไสล่ะ
ฮะ
อยู่ตรงไหน
เนี่ยลงตรง ไอ้ตรง
ทำไมไม่ลงให้ให้มัน ถึงงวงเลย
นู่นถึงไอ้นู่นเลยนู่นเห็บนู่นเลย
โอ้ตะเข็บเลยเนี่ย
อืม
ร้อยสามขีดแปดอ่ะปลาปลาศูนย์มาเท่าไหร่เนี่ย
เออ ล้านสี่ห้า
ล้านสี่ห้าเนี่ยสดเลยนะ
อ่า สดเลยเนาะ
เนี่ยมีอีกไหม
นี่
เยอะแยะเนี่ย
อาจบันไร
นี่
อืม
อ๋อ
ผมเอาสองร้อยไป ไปตีเทินกันมาเลย
อ๋อแล้วก็เพิ่มก็เพิ่ม
สี่ร้อยมันไม่ตอบมันไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์เพิ่มตังค์ไหม
ไม่ไม่เพิ่ม
และไอ้ที่ได้ไหมได้ไหมเสร็จงานยังทางนู้นไฟสารเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จเสร็จเมื่อวาน
อ๋อพอได้ปนบ่
โอ้ย
พอได้ปลาคอบ่
เยอะแต่กระทะป๋า
บ่ได้เลยได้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 ปลาซิว
ได้ ได้ปลาซิวบ่
เออ
ได้ปลาปน
ได้ปลาปน
อืม
หืดเรียกอะไรหืดหืดขึ้นคอ
ตัวนี้นี่รุ่นแปดตัวแรกเลยได้เนี่ย
นี่
ครับ
แต่มันก็ยังโอเคนะ
โอเคนะ เรื่องเชื้อเพลิงเป็นไง
เชื้อเพลิง โอ้กินอยู่หน่อยหนึ่ง
เนาะ
กินกว่าพวกโกเบ
สามพันไหม
สามพันห้า
เหรออ๋อ
สามพันก็
อ๋อเฮ้ยไปแท็กไปไหนล่ะ
ใบแขก
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวแล้ว
ถอดออก ไม่ใส่แล้วว่ามันมันมันขบกันเลยมันถอดออก
อ๋อ โอ้ยผมไม่ได้รถออกเนี่ยว่ะ เอาเอาหมดนี่นี่
อ๋อเปล่าถอยหลังไปลงไป
อ๋อ อืม อ่าร้อยสามสิบของ ป๋าสุนพันร้านนะครับ อันนี้เขาป๋าสุนพันร้านนี่ดูบ้านนะบ้านหลังใหม่นี่
บ้านหลังใหม่
โอ้ เผลอแป๊บเดียวครับนี่
เดี๋ยวสร้างเสร็จเดี๋ยวจะเชิญป๋าชาติมา
อันนี้น่าจะพัน นี่นี่พันกว่าตารางวาตารางเมตรนะพี่น้อง
อยู่ อ่า
ใหญ่มาก อนาคตก็จะ เอารถมาจอดแล้วก็ นอนตรงนี้นะครับเนี่ยใครมีงานก็มาติดต่อได้เลย
มีลายแนว
อันนี้หมดไปกี่แสนนี่ป๋า
อ่ะ
หมดไปจักแสนนี่
ประมาณสี่แสนกว่าบาทแล้วตัวนี้
โอ้ยังไม่จบเนาะ
ยังไม่จบยังไม่จบเพิ่งได้
น่าจะ น่าจะอีกสี่แสนน่ะ
ไม่อยู่หรอก
นี่ อ่ะ
เพราะต้องเทพื้นเทอะไร
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขยับรถแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ ป๋าสุนพันร้านนะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้แกะมาล้านสี่แสนกว่า หมื่นกว่าชั่วโมงครับ ก็เป็น komatsu PC ร้อยสามสิบขีดแปดนะครับสิบสามตัวนี้ตีไปสิบตีไปสิบสามตัน โอ้เดี๋ยวจะวางท่อ ก็ถือว่าโกดังครับโกดังเพื่อจะเก็บรถ เก็บรถขุดแล้วก็รถดำโอ้ แล้วก็วางท่อตรงนี้ หมื่นกว่าชั่วโมงคันนี้ ถือว่าจัดทีเดียว เอาโกเบโกไปแลกมา ช่วงล่างก็ อ่ะตัวนี้ทำไม roller หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ roller เจ็ดตัวนะพี่น้อง arm ก็ยาว โอ้โหปอปลาครับปอปลาหลุด ไอ้ช่วงล่างมันยาวเลยนี่ roller ตั้งเจ็ดตัว โอ้ช่วงล่างจะเริ่มมีปัญหาแล้วครับเนี่ย โซ่เต็มอยู่เวลาบิดตัว roller มีพังครับ ไบเทคเจ็ดสิบครับ ใช้เครื่อง ตัวนี้ก็น่าจะ S อ่า ซี ดี เก้าห้าครับนะ ซี ดี เก้าห้า เอส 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 เอ ซี ดี เก้าห้า เทอร์โบ โอ้ <laughs> อ่ะ ท่อน้อยเท ได้ไหม
ได้
มัน
ซิงขึ้น
มันต้องไปเว้นตรงนั้นหน่อยเด้อ
เว้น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 ทำ
เอาเว้นครับ
พัก
ครับ
ทำไม่ไผ่ตรงนั้นออกแล้วก็
แล้วก็เอาดินมากลบนี่
แต่ตรงนี้คือกบเลย
อ๋อกลบเลย อ่ะก็สีสวย Komatsu นะครับตัวนี้ ปัจจุบันก็มารุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์
เฮ้ยนั่นนั่นจับเขามา
เอาแค่นี้นะพี่น้อง เพราะว่าผม จะพาไปดู เจ้าสิบล้อมีปัญหาครับนะคว่ำอยู่อ่ะ มาเจอป๋าสุนร้อยร้านหรือว่าพันร้าน กับร้อยสามสิบ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ